เอาละครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมท่านเลยนะครับ อยู่กับผมเติ๊กกี้อีกแล้วนะครับ อ่ะวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับ มาดู step down นะครับ ที่ผมใช้ในการจ่ายไฟเลี้ยงให้กับ NodeMCU ของผมนะครับ อ่า high link นะครับ ก็จะมีขนาดนะครับ โดยประมาณก็คือนิ้วโป้งของเรานะครับ ก็ดูแล้วนะครับ ไม่ใหญ่มากแล้วก็ไม่เล็กมากจนเกินไปนะครับ ที่ผมใช้ high link นะครับ เพราะว่าอ่าเมื่อเราดูแล้วนะครับ ในตัวของเจ้า high link นะครับ มันก็จะเป็นกล่องปิดสนิทนั่นเองนะครับ เวลาดูแล้วมันก็จะดูแบบว่ามันอาจจะปลอดภัยดีนะครับผม อ่าเรามาดู high link นะครับ ลักษณะภายนอกนะครับ เขาจะเป็นกล่องสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับ แล้วก็เรามาดูนะครับ ไฟที่ใช้งานกันนะครับ เขาจะมีไฟนะครับในฝั่ง Input นะครับ ในฝั่ง Input นะครับ จะรับไฟที่ หนึ่งร้อยถึงสองร้อยสี่สิบ โวลต์ AC นะครับ ก็คือไฟกระแสสลับของเรานั่นเองนะครับ อ่าต่อมานะครับในฝั่งของ Output นะครับ ในฝั่งของ Output นะครับ เขาจะมีให้เราเลือกอยู่ สาม ขนาดนะครับ ก็คือ สามจุดสาม โวลต์นะครับ ห้า โวลต์ แล้วก็ สิบสอง โวลต์นะครับ อย่างเช่นที่เพื่อนๆเห็นอยู่นะครับ ของผมก็จะเป็นอ่า Output สาม โวลต์ dc นะครับ แล้วก็มีกำลังไฟนะครับอยู่ที่ ห้า วัตต์นั่นเองนะครับ เรามาดูขาด้านล่างกันนะครับ ที่ขาด้านล่างนะครับ เขาจะมีทั้งหมด สี่ ขานะครับ สอง ขานะครับในฝั่งเข้านะครับ ก็คือขาไฟในส่วนของไฟอ่า AC นั่นเองนะครับ แล้วก็ในฝั่งขาออกนะครับ ก็จะเป็นไฟ dc นะครับ ซึ่งข้างบนนะครับเขาก็จะมีสัญลักษณ์บอกไว้นะครับอ่าอันนี้นะครับก็เป็น high link นะครับที่ผมมาใช้อ่าในการจ่ายไฟนะครับให้กับ NodeMCU ของผมนะครับอ่าเรามาดูนะครับที่ NodeMCU ของผมนะครับ สิ่งที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้นะครับ ก็เป็นวงจรปิดเปิดไฟนะครับ ที่อยู่บน Home Assistant ของผมนั่นเองนะครับ ซึ่งนะครับในส่วนของ high link นะครับ เจ้า high link นะครับก็คืออ่าผมจะรับไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ จากอ่าสายไฟนะครับที่เป็นกระแสสลับที่เรามาจ่ายให้กับอ่าหลอดไฟหรือว่าในส่วนของลูกปลั๊กนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมไม่มีลูกปลั๊กนะครับ ผมก็เลยทำการผ่าสายนะครับ แบบนี้เลยนะครับอ่าแล้วก็ผ่าสายนะครับนำสายไฟนะครับ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ มาเข้าที่ high link ฝั่งขาที่เป็น AC นะครับ ต่อมานะครับ เราก็ปล่อยไฟนะครับออกที่ สามจุดสาม โวลต์นะครับ ในฝั่งของ dc นะครับ โดยจ่ายไฟให้กับบอร์ด อี เอ็กซ์ พี แปดสองหกหก นะครับ อ่า อันนี้นะครับก็เป็น high link ที่เรามาใช้ในการทำ step down บน อ่า esphome ของผมนะครับ อ่า แล้วก็ลองดูการทำงานนะครับ จ่ายไฟเข้ามานะครับที่บอร์ดนะครับ แล้วก็ผมก็จะมีเซ็นเซอร์นะครับ โดยใช้สวิตช์สองทางนะครับ โดยรับค่าไฟบวกและไฟลบนะครับ ซึ่งคลิปที่สอนทำสวิตช์ปิดเปิด จี พี ไอ โอ นะครับ ผมจะทิ้งลิงก์นะครับไว้ใต้คลิปนี้นะครับ เพื่อนๆก็สามารถดูไปเป็นแนวทางได้เลยนะครับ อ่า อันนี้นะครับก็มาพูดถึง อ่า วงจร step down นะครับ ที่ผมใช้ในการจ่ายให้กับ NodeMCU ของผมนั่นเองนะครับ ผมสามารถเปิดปิดไฟนะครับ ด้วยสวิตช์ก็ได้นะครับ หรือว่านะครับเราจะเปิดไฟที่เป็นบน Home Assistant ของเราก็ได้นะครับ ไม่ยากนะครับ อ่า อันนี้นะครับ ป๊อกแป๊ก ป๊อกแป๊กนะครับ สะดวกสบายนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าเราจะลืมปิดไฟนั่นเองนะครับ พร้อมกับมีไฟแสดงสถานะบอกนะครับว่า อ่า ห้องครัวยังเปิดไฟอยู่นั่นเองนะครับ เมื่อเรากดปิดนะครับ มันก็จะปิดไปนะครับ แล้วก็ในส่วนของแป้นนะครับ เราก็สามารถดูได้นะครับ ว่าแป้นกดปิดหรือเปล่านะครับ อ่า หากคลิปนี้นะครับ มีประโยชน์ต่อเพื่อนนะครับ ก็ฝากกดถูกใจแล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมเติ๊กกี้ก็ขอลาเพื่อนเพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ